ปลอดภัยแล้วลูกนะ ถึงแม่แล้วลูกนะ
มาสองคนพี่น้อง
มีมีลูกไปกี่คนนะครับคุณแม่ อ๋อหมายถึงว่าน้องไปไปที่นู่นไปสองคนเลยเหรอครับ
ไปลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปรีบไป
ดีใจใช่ไหมครับ